ครับมื้อนี้โกโก้น้อยมาซอยพ่อเก็บ กระถาง ปลากระถางดอกไม้ครับที่ว่าไอ้รถ มาชนรถแหกโค้งมาชนนะครับ ครับ หมุนอุ้ยปุ้ย เรากละเก็บของซอยพ่อเร็ว หมาเอียงนี่ หมาเอียงนี่ พอตะลุโอ้บักกะนอต่อ แงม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  แงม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  ไงลูก อันนี้เร็วไป ไปเก็บของช่วยพ่อเร็ว ไปเร็ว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  มึงดมหายัง มีประกาศอาณาเขตแถวนี้ปะ ยังไง โกโก้ ไหนพวกเราจะเริ่มเก็บอันไหนก่อนลูก โกโก้น้อยฮะ เร็วๆๆๆมาพอมาลูกมา ไปเก็บของไป ของเก็บของมามา ลูกมา โอ้เงียบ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  เงียบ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  บักหลาของพ่อ เก็บตัวใดก่อนนะลูก เอ้า โอ้ เสียหาย เสียหายเยอะเลย เห็นไหมบักหลาเห็นแมวตัวลูก เห็นแมวบ่ เห็นนี่ยังแล้วเขานี่ เอาเห็นนกเขาตัวลูก นกเขาสามตัว พ่อแม่ลูก โกโก้เห็นนกเขาครับ เวลาจะไปไล่เขาลูกจะไปไล่เขา นกเขาน้อยสามตัว อย่าไปไล่เขานะลูกอย่าไปไล่เขาอย่าไปไล่เขานี่นะโกโก้โกโก้โกโก้หยุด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 โกโก้โกโก้ไปแล้วเขาไปแล้วนั่น มาลูกมามาเร็ว มันต้องออกถนนนะ เร็ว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  เวลาสำรวจหาอีปูหน่อยเดี๋ยวลูกอีปูลงทอนั่นแล้ว ลงไปหลายมือลูกปันนี่ไปไกลแล้วลูก มาพอแล้วมามา มาลูกมามามาโกโก้มาเร็ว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 โกโก้เร็ว ประกาศแล้วนะเขตเรียบร้อย <laughs> ว่า ยังลูก ตาไปเก็บของสภาพลูกไป ประกาศรู้ประกาศได้แต่ละเขตฮะ มาโกโก้ ไปลูกไปพ่ออุ้มไป เนี่ยให้พ่ออุ้มเร็วๆจะออกถนนจะออกถนนออกถนน มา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 โกโก้ ไปไปไป นั่นหยอกเสือหยอกเสือหยอกหยอกยิงหยอกรถไหลลูกรถไหลไปไป เอามาพ่ออุ้มพ่ออุ้มเร็ว มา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  ขี่เล่นอีก มันมักหยอก ไปเก็บของใส่พ่อ ไปเวลาเคลียร์แล้วครับ เคลียร์พื้นที่เกิดอุบัติเหตุ ร้านที่นอนแพรวพราว นะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะไปเจอกันคลิปหน้านะครับเด้อ ขอ เวลาขอตัวเคลียร์พื้นที่ก่อนพื้นที่เกิดอุบัติเหตุคืนลอยกระทงครับ นี่แหละ ครับ ฝากพี่น้องมากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันนะครับเด้อ ขอมาเป็นกำลังใจกันหลายๆนะครับ มาเจอกันคลิปหน้าครับครับ สวัสดีครับ โกโก้น้อย หลานนอนเฝ้าไก่แต่ลูก โกโก้กับไก่ โกโก้น้อยน่ารัก